ย้ายแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำ ความทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง
ทองรัชกาลที่ 10นะครับที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงที่สวยงดงามมากๆ
ถูกต้อง
ท่ามกลางบรรยากาศดีด้วย
วันที่ 9 ถึง 13 นี้นะครับ เราก็จะได้มาร่วมกันนะครับนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับ ตามรอยนะครับ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะครับ ที่พระองค์นะครับทรงเสด็จมา การนมัสการรอยพระพุทธบาท จากการท่องเที่ยวนะครับ เม็ดเงินที่จะเข้ามาในจังหวัดสระบุรีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ผมว่า มันเป็น กิจกรรมอะไรที่เราไม่ต้อง ลงทุนมาก
พระคุณค่ะท่านประธานในพิธีนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะคะว่าจังหวัดสระบุรีของเรามีที่เที่ยวที่หลากหลาย
มาร่วมแถลงข่าวกับเราด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดวงเดือนสดแสงจันทร์นะครับ
พระนารายณ์ตำหนักพระนารายณ์ราชนิเวศนะคะแล้วก็มีการจัดทำเส้นทางเยือนสองสถานี
เส้นทางที่ 4 ก็จะเป็นเส้นทางธรรมสถานศาสนาครองใจ อันนี้ก็จะเน้นหนักไปทางวัดต่างๆ สายมูต่างๆ แต่ละจังหวัดก็มีวัดดังวัด
จังหวัดไหนมีอาหารอร่อยอะไรนะคะ ก็จะมีการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยว
นี่ก็คือเอาเอเจนต์จากกรุงเทพจากพื้นที่ภาคต่างๆนะครับที่ทำลักษณะของการขายทัวร์นะครับมาดูพื้นที่มาดูแหล่งเที่ยวดูศักยภาพต่างๆว่าพร้อมเหมาะสมกับกลุ่มที่เขาจะขายไปไม่ว่าในประเทศต่างประเทศถ้าใหญ่ๆระดับโลกก็คือ ITB ที่เบอร์ลินนะครับเราก็พาผู้ประกอบการนำผู้ประกอบการไปนำเสนอสินค้าในประเทศไทยไปยัง เอเจนต์ต่างประเทศเพื่อประชาชนพี่น้องแล้วก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยว รวมทั้ง หน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าของสถานที่เจ้าของแหล่งในภาพรวมทั้งประเทศนะทุกสำนักงานททท.จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ
อีกข้อหนึ่งจะขาดไม่ได้ครับในเรื่องของการจัดงานต้องมีวัตถุประสงค์การจัดงานด้วย
ราชวังวังโบราณพระตำหนักท้ายพิกุล วัดพุทธบาทราชวรวิหารจังหวัดสระบุรีเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ของกลุ่มภาคกลางตอนบน กลุ่มเจ้าพระยาป่าสักดีและก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้คงจะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งไว้ครับตลอดงานตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 สิงหาคมนี้นะครับ เรามีงานทุกวันจัดงานทุกวันงานเริ่มประมาณ 5 โมงเย็นนะครับก็จะมีการ แสดงนะครับของ เด็กๆนักเรียนเยาวชนในเขตจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็จะมีประมาณเวลาประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับทุกวันตายอรไทยนะครับ ส่วนวันที่ 10 นะครับ ก็เป็นการแสดงของ ศิลปินคุณเก่ง ชัชยะนะครับ วันที่ 12 สิงหานะครับ ก็เป็นการแสดงของรำเพลินวงศกรนะครับ
ผู้มีเกียรติท่านใดมีประเด็นที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยค่ะ
เปิดงานนะครับก็จะมีขบวน เสด็จของพระเจ้าทรงธรรมนะฮะเป็นขบวนจำลองนะฮะท่านทรงช้างมากราบไหว้รอยพุทธบาทนะครับเท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่าตะการตา เข้าใจว่าทุกท่านคงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนมาชมขบวนช้างตอนของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมมาไหว้ รอยพุทธบาทนะครับก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
ครับจะอลังการขนาดไหนวันที่ 9 ต้องมาติดตามชมไปด้วยกันนะครับ
ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับจาก หลายๆจังหวัดนะครับโดยเฉพาะพี่น้องนักท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรีเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราเป็นคนจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ มาชม นะครับเราก็คงจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นความ ตั้งอกตั้งใจนะครับของคนในพื้นที่เป็นขบวนจำลองเหตุการณ์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับได้มากราบนมัสการนะครับรอย พระพุทธบาทนะครับแล้วก็ มีการ เปิดให้เข้าชมพระตำหนัก ท้ายพิกุล นะครับด้วยนะครับซึ่งในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 9 10 11 12 13เนี่ย
นะคะ
อ่างทองขนมผิงหอมเขาบอกว่าสูตร 60 บอกถึงการที่พระมหากษัตริย์ได้เปลี่ยนเครื่องทรงสำหรับขึ้นไปถวายสักการะรอยพระพุทธบาทครับ